อืมอ่ะเป็นบทกลอนของท่านพลตรีนเรศจิตรักษ์นะ บทกลอนนี้ของท่านพลตรีนเรศจิตรักษ์นะท่านแต่งเอาไว้อย่างนี้ ท่านบอกว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยจารให้รู้ ว่าริปูเคยรานลุกบุกกี่หน ไทยทุกผู้สู้ตายยอมวายชน ถมร่างตนบนผืนแผ่นดินไทย สู้จนเลือดหยดสุดท้ายหมายพิทักษ์ ด้วยความรักแผ่นดินถิ่นอาศัย รักเอกราชชาติเชื้อเหนือสิ่งใด หลอมหัวใจไทยร่วมด้วยช่วยประจัน ความแก้วกล้าสามัคคีภักดีชาติ <coughs> ไทยสามารถกู้ประเทศรวมเขตขัน ทัพพระองค์ดำมากทหารชาญฉกรรจ์ เข้ารมรันลิปูกู้ปัตตภี กว่าจะกู้เมืองฟื้นคืนมาได้ บนผืนแผ่นดินไทยกว้างใหญ่นี่ นองด้วยเลือดเนื้อไทยและไพลี เราจึงมีเอกราชชาติสืบมา ปัจจุบันไทยเราเนาสุขสาร ลูกเหลนหลานขวานทองต้องรักษา ไทยเป็นไทยให้คงอยู่คู่ชีวา ตราบโรกาพังพินสิ้นวันคืน ของท่านพลตรีนเรศจิตรักษ์ฝากไว้นะเรื่องของประเทศชาติ อืมอ่ะเป็นบทกลอนของท่านพลตรีนเรศจิตรักษ์นะ บทกลอนนี้ของท่านพลตรีนเรศจิตรักษ์นะท่านแต่งเอาไว้อย่างนี้ ท่านบอกว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยจารให้รู้ ว่าริปูเคยรานลุกบุกกี่หน ไทยทุกผู้สู้ตายยอมวายชน ถมร่างตนบนผืนแผ่นดินไทย สู้จนเลือดหยดสุดท้ายหมายพิทักษ์ ด้วยความรักแผ่นดินถิ่นอาศัย รักเอกราชชาติเชื้อเหนือสิ่งใด หลอมหัวใจไทยร่วมด้วยช่วยประจัน ความแก้วกล้าสามัคคีภักดีชาติ <coughs> ไทยสามารถกู้ประเทศรวมเขตขัน ทัพพระองค์ดำมากทหารชาญฉกรรจ์ เข้ารมรันลิปูกู้ปัตตภี กว่าจะกู้เมืองฟื้นคืนมาได้ บนผืนแผ่นดินไทยกว้างใหญ่นี่ นองด้วยเลือดเนื้อไทยและไพลี เราจึงมีเอกราชชาติสืบมา ปัจจุบันไทยเราเนาสุขสาร ลูกเหลนหลานขวานทองต้องรักษา ไทยเป็นไทยให้คงอยู่คู่ชีวา ตราบโรกาพังพินสิ้นวันคืน ของท่านพลตรีนเรศจิตรักษ์ฝากไว้นะเรื่องของประเทศชาติ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ